สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องจีก็จะบอก ห้า ข้อหลักๆที่ TikTok ห้ามทำนะคะ ข้อแรก เราจะไม่ลงคลิป สี่ถึงห้า คลิปติดต่อกันภายในหนึ่งวันนะคะ แล้วก็ข้อ สอง เราจะไม่ลงคลิปเก่าหรือคลิปจากข้างนอก มาโพสไว้ในคลิปของเรานะคะ แล้วก็ข้อ สาม เราจะไม่โชว์โลโก้ของเราหรือของคนอื่นๆ หรือว่าโลโก้อื่นๆนะคะ เอามาโฆษณาในคลิปของเราเองนะคะ แบบจงใจแบบโฆษณาตรงๆให้ทุกคนได้เห็น เราจะไม่ทำแบบนี้ลงไปในคลิปของเรานะคะ ข้อ สี่ เราจะห้ามถือห้ามพูด แล้วก็ห้ามโฆษณาแบบตรงๆลงไปในคลิปนะคะ ข้อ ห้า เราจะไม่ถืออาวุธเช่นถือมีดทำอาหาร ลงไปในคลิปนะคะ นี่เลยนะคะ ห้า ข้อหลักๆที่ TikTok ห้ามทำหลีกเลี่ยงกันด้วยนะคะ วันนี้น้องจีก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย